แอป KineMaster มีฟังก์ชันเครื่องเปลี่ยนเสียง เราอาจจะเปลี่ยนเสียงเราเป็น
เสียงเอเลี่ยน หรือว่าเสียง
เหินฟ้า
สองความลับลูกเล่นเสียงในแอป KineMaster ที่คุณอาจไม่เคยรู้
หนึ่งคือ Reverb คือเสียงสะท้อนที่เด้งกลับมาหาเรา เมื่อเราทำอะไรก็ตามที่มีเสียงดังขึ้นมา ก็จะมีเสียงสะท้อนที่เด้งกลับมาหาเรา เสียงนี้จะอิงกับสถานที่ที่เราอยู่ เช่น เราอยู่ห้องน้ำ อยู่ในฮอลล์ หรือว่าอยู่ในถ้ำ เป็นต้น สอง แอป KineMaster มีฟังก์ชันเครื่องเปลี่ยนเสียง เราอาจจะเปลี่ยนเสียงเราเป็น
เสียงเอเลี่ยน หรือว่าเสียง
เหินฟ้า นี่ก็คือลูกเล่นในแอป KineMaster
ลูกเล่น
เสียงไปดูกัน
เลยครับ
ในแอป KineMaster มีสองลูกเล่นเสียงนะครับ ที่ผมจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับหนึ่งก็คือ Reverb Reverb คืออะไรครับ Reverb คือเสียงสะท้อนกลับนะครับ เวลาเวลาเราไปอยู่สถานที่ต่างๆครับ เช่นอยู่ในถ้ำหรือว่าอยู่ในโบสถ์นะครับ เวลาเราตะโกนออกไปก็จะมีเสียงสะท้อนกลับนะครับ อันนี้เรียกว่าเสียง Reverb นะครับ สอง การเปลี่ยนเสียงนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเสียงของเราเป็นเสียงต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่า ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ อ่า แล้วก็เรามาดู
สอง ความลับลูกเล่นเสียงในแอป KineMaster
อ่า แล้วก็สองความลับลูกเล่นเสียงในแอป KineMaster นะครับ อย่างแรกก็คือ Reverb นะครับ แล้วก็เราจะเปลี่ยน เราจะลองเล่นดูนะครับ เราเข้าไปที่เสียงครับ จิ้มเข้าไปที่ไฟล์ของเรานะครับ จากนั้นก็ใช้นิ้วเลื่อนนะครับ มาที่ เห็นไหมครับ Reverb นี่ครับ รูปสี่เหลี่ยมก็เขียนคำว่า Reverb นะครับ เราเข้าไปดูเลยครับ ปึ้ง อ่า ก็จะมี Reverb ห้องน้ำ เวลาเราอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ตะโกนลงไปก็เสียงสะท้อนจากห้องน้ำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ เสียงจากโบสถ์ เสียงจากถ้ำ สนามกีฬานะครับ ห้องคอนเสิร์ต ลองดูเสียงจากห้องน้ำแล้วกันนะครับ
สอง ความลับลูกเล่นเสียงในแอป KineMaster ที่คุณอาจไม่เคยรู้
อ่า ก็จะเป็นอีกแบบนะครับ ลองไปเล่นเวลาฟังจริงก็จะได้อีกแบบเวลาเสียง ตอนนี้อัดไมค์ก็จะเป็นอาจจะไม่ชัดเจนอย่างที่ตัวอย่างนะครับ ลองดูอีกแบบหนึ่ง Reverb ปึ๊บ อีกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นถ้ำ ถ้ำลองทำ
สอง ความลับลูกเล่นเสียงในแอป KineMaster ที่คุณอาจไม่เคยรู้
ในถ้ำก็จะเป็นเสียงสะท้อนกลับอีกแบบหนึ่งครับ อันนี้เรียกว่า Reverb ขึ้นอยู่กับ Reverb สถานที่ต่างๆ ก็จะมี Reverb ที่แตกต่างกันนะครับ นี่เป็นลูกเล่นแรกครับ ต่อไปลูกเล่นที่สองก็คือเครื่องเปลี่ยนเสียงครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
สอง แอป KineMaster มีฟังก์ชันเครื่องเปลี่ยนเสียง เราอาจจะเปลี่ยนเสียงเราเป็นเสียงเอเลี่ยน
อ่า แอป KineMaster มีลูกเล่นเสียงครับ เราอาจจะเปลี่ยนเสียงเราเป็นเสียงเอเลี่ยนนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็มาดูครับว่าจะใช้ฟังก์ชันไหนนะครับ เราก็เลื่อนมา เลื่อนมาครับ เลื่อนมา นี่นะครับ ฟังก์ชันเครื่องเปลี่ยนเสียงนะครับ ต่อจาก Reverb นะครับ เราก็จิ้มไปเลยครับ จะมีแบบให้เลือกมากมายนะครับ เราลองมาเลือกเอเลี่ยนดูนะครับ ตึ้ม
เรา
เครื่องเปลี่ยนเสียง
เราอาจจะเปลี่ยนเสียงเราเป็นเสียงเอเลี่ยน
ว่าเสียงเหินฟ้า
อ่าลองอาจจะเปลี่ยน เราอาจจะเปลี่ยนเสียงเราเป็นเสียงเหินฟ้านะครับ แล้วก็เลื่อนมาเลยครับ เครื่องเปลี่ยนเสียงนี่นะครับ เปลี่ยนเสียงเป็นเสียงเหินฟ้า เหินฟ้าก็จะแบบตะโกนแบบ ที่อะไรบนภูเขาใช่ไหมก้องก้องเหินฟ้า แล้วก็ มาดูเสียงกังวานสะท้อนกังวานนี่นะครับ กังวาน
ว่าเสียง ว่าเสียงเหินฟ้า นี่ก็คือลูกเล่นในแอป
ครับผม อ่า อันนี้เป็น ลูกเล่น เสียงในแอป KineMaster นะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูได้ครับ เป็นการเปลี่ยนเสียงของเราอาจจะไปใช้กับงานต่างๆของเพื่อนๆนะครับ ก็ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ สวัสดีครับ